นี่คือ Joker แห่งวงการแฟชั่น ผู้ชมรู้ดีอยู่แล้วว่าเอสเตลล่าจะต้องกลายมาเป็นนางร้ายอย่าง Cruella de Vil ในท้ายที่สุด แต่หนังก็ยังทำได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถทำให้ผู้ชมเข้าใจตัวละคร เจ็บปวดไปพร้อมกับเธอ และร่วมเดินหน้าแก้แค้นทุกคนที่สร้างบาดแผลให้กับ Cruella ออกแบบแฟชั่นได้อย่างยอดเยี่ยม เต็มไปด้วยความคิดนอกกรอบ และมีความเป็นขบถในตัว คุ้มค่าแก่การรอคอย และน่าเสียดายที่ไม่ได้ดูในโรงภาพยนตร์ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ ภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้นะครับ เป็นภาพยนตร์ที่ถูกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกหลายต่อหลายรอบ จากการระบาดของโควิด -19 นะครับ จนสุดท้ายแล้วตัวหนังก็ถูกถอดออกจากการฉายในโรงภาพยนตร์ เพื่อมาฉายในสตรีมมิ่งแทนนะครับ และผมกำลังพูดถึงภาพยนตร์เรื่อง Cruella เอสเตลล่าเด็กสาวที่เกิดมาพร้อมกับความฝันในการเป็นดีไซเนอร์ระดับโลก วันหนึ่งครับ ความสามารถของเธอได้ไปเข้าตาของบารอนเนส วอนเฮลแมนเจ้าแม่แฟชั่นระดับท็อป จนทำให้ทั้งคู่ได้ร่วมงานกันครับ แต่แล้วเรื่องราวก็กลับตาลปัตรเมื่อเอสเตลล่าได้พบเจอกับเหตุการณ์บางอย่าง ที่กระตุกให้เธอต้องงัดเอาอีกหนึ่งตัวตนของเธอออกมา เพื่อเอาชนะและก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของวงการแฟชั่นภายใต้ชื่อ Cruella ในยุคปัจจุบันนั้นหนึ่งในกลยุทธ์ที่สตูดิโออย่าง Disney เลือกใช้ในการสร้างสรรค์ผลงาน ก็คือการหยิบเอาการ์ตูนสุดคลาสสิกในอดีตของตัวเอง มาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ live action นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็น The Jungle Book The Lion King Beauty and the Beast หรือกระทั่งมู่หลานก็ตามครับ แต่แม้จะเป็นการหยิบเอาเรื่องราวสุดอมตะมาปัดฝุ่นใหม่ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำสมัยนะครับ จนได้งานด้านภาพที่โดดเด่นแบบผิดหูผิดตาเลยทีเดียว แต่ในด้านเนื้อหาของภาพยนตร์นั้นทุกเรื่องที่กล่าวมากลับขาดความสดใหม่ และเป็นเพียงการผลิตซ้ำที่แทบจะไม่ต่างจากของเดิมเลยแม้แต่น้อยครับ แต่งานภาพยนตร์ที่แตกต่าง กลับเป็นการหยิบเอาเรื่องราวของเหล่าวายร้าย Disney มาเล่าและก็ตีความใหม่ครับ หลังจากประสบความสำเร็จอย่างงดงามกับ Maleficent ทั้งสองภาค คราวนี้ Disney เลือกหยิบเอาอีกหนึ่งตัวละครสุดคลาสสิก จอมวายร้ายผู้คลั่งไคล้เสื้อขนสัตว์อย่าง Cruella de Vil ซึ่งโลดแล่นอยู่ในการ์ตูนแอนิเมชันชื่อดังจากยุค 60 เรื่อง 101 dalmatians มาดัดแปลงและตีความใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม ผ่านภาพยนตร์ live action เรื่อง Cruella หากผมจะต้องนิยามภาพยนตร์เรื่อง Cruella ให้สั้นที่สุดนะครับ ผมก็คงจะเรียกมันว่าโจ๊กเกอร์แห่งวงการแฟชั่นครับ เพราะว่าตัวภาพยนตร์นั้นเต็มไปด้วยองค์ประกอบหลักที่คล้ายคลึงกับภาพยนตร์เรื่องโจ๊กเกอร์มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพาผู้ชมไปทำความรู้จักกับตัวละครวายร้ายตั้งแต่ต้นกำเนิดของเธอ การพบเจอกับชะตากรรมอันน่าหดหู่ของตัวละคร ก่อนที่จะกลายเป็นวายร้าย ผู้เป็น iconic แห่งยุคสมัย เพียงแต่เรื่องราวของครูเอลล่านั้น เปลี่ยนจากเรื่องราวที่มืดมนปนอาชญากรรมของโจ๊กเกอร์ มาเป็นเรื่องราวการทวงแค้นสุดแซ่บที่ต้องประชันความฉูดฉาดกันด้วยผลงานบนแคทวอล์กแทนครับ ภาพยนตร์พาผู้ชมไปรู้จักกับตัวละครอย่างเอสเตลล่าที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์และความแปลกประหลาดครับ เธอมีความสามารถในด้านศิลปะเป็นอย่างมาก แต่ในขณะเดียวกัน สีผมบนหัวของเธอก็แบ่งออกเป็นสองสีอย่างชัดเจน จากความแปลกประหลาดของเธอนั้นทำให้เอสเตลล่ามักจะตกเป็นเป้าสายตาของผู้คน ซึ่งมักจะมีวิธีรับมือกับสิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจได้แตกต่างกันครับ และนอกจากสีผมของเธอแล้ว เอสเตลล่ายังมีอีกหนึ่งตัวตนที่ร้ายกว่าหลบซ่อนอยู่ภายใน ซึ่งเธอต้องพยายามเก็บซ่อนมันเอาไว้ เพื่อกลมกลืนกับสังคมให้ได้ และด้วยความแตกต่างของเธอเอง ก็เป็นแรงขับสำคัญในการพัฒนาตัวละครไปสู่การแข่งขัน และแน่นอนครับว่าเธอยอมแลกทุกอย่างกับชัยชนะ สิ่งที่ท้าทายสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Cruella ก็คือ ในท้ายที่สุดผู้ชมย่อมรู้ดีครับว่า จากตัวละครที่น่ารักสดใสอย่างเอสเตลล่าจะต้องกลายมาเป็นนางร้ายอย่าง Cruella de Vil ในท้ายที่สุดนะครับ ดังนั้นสิ่งที่น่าสนใจก็คือ เรื่องราวระหว่างทางของตัวละครนั่นเองครับ โดยเฉพาะเส้นทางชีวิตและสิ่งที่ตัวละครต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตวัยเด็กของเอสเตลล่าที่ต้องผูกติดกับความทรงจำอันเลวร้ายเกี่ยวกับแม่ของเธอ การเริ่มทำตามความฝันจากการทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย หรือการไต่เต้าอย่างใสสะอาดในเส้นทางแห่งความฝัน แต่กลับถูกเอารัดเอาเปรียบ และกดขี่จนแทบไม่มีโอกาสได้เติบโต ซึ่งภาพยนตร์ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมและลงตัวครับ เนื่องจากผู้ชมนั้นสามารถเข้าใจและรับรู้ถึงความรู้สึกของตัวละคร เจ็บปวดไปพร้อมกับเธอ และพร้อมจะเดินหน้าแก้แค้นทุกคนที่สร้างบาดแผลให้กับเอสเตลล่า อีกทั้งผู้ชมยังไม่มีความโกรธเลยแม้แต่น้อยครับ เมื่อสาวน้อยอย่างเอสเตลล่าต้องเปิดเผยอีกหนึ่งตัวตนของเธออย่าง Cruella de Vil ออกมาในท้ายที่สุดครับ ผู้กำกับภาพยนตร์อย่างเครก กิลเลสพายเลือกถูกต้องมากๆครับ กับการถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหมดด้วยโทนของภาพยนตร์ dramedy หรือภาพยนตร์ดราม่าที่แฝงไปด้วยความตลกขบขันครับ มาพร้อมกับเทคนิคที่หลากหลาย และสไตล์การเล่าเรื่องที่ฉูดฉาด แม้ว่าเนื้อเรื่องหลักของภาพยนตร์นั้นจะเต็มไปด้วยเรื่องราวอันแสนขมขื่นของเอสเตลล่า แต่ภาพยนตร์ก็สามารถแทรกมุกตลกลงมาได้อย่างลงตัว ทั้งมุกตลกร้ายเสียดสีสังคม มุกตลกหน้าตายจากเหล่าตัวละครสมทบ รวมไปถึงมุกตลกจากสถานการณ์ที่สร้างรอยยิ้มได้เป็นพักๆทำให้รสชาติในการรับชมนั้นไม่หนักจนเกินไปครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ผลกระทบที่ตามมาก็คือ ความสมจริงของเรื่องราว ย่อมถูกลดหลั่นลงไปด้วยโทนเบาสมองของเรื่องทำให้หลาย ๆ อุปสรรคที่ตัวละครต้องฟันฝ่านั้น จบลงได้ง่ายดายเกินไป รวมไปถึงจุดเปลี่ยนสำคัญของตัวละคร ก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนขาดความต่อเนื่องอยู่เหมือนกันครับ คุณภาพในด้านการผลิตนั้นเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องยกย่องครับ โดยภาพยนตร์เรื่อง Cruella มาพร้อมกับงานด้านภาพที่สวยงาม สามารถจำลองบรรยากาศของกรุงลอนดอนในยุค 70 ออกมาได้อย่างน่าสนใจ อีกทั้งภาพยนตร์นะครับยังสามารถเลือกดนตรีประกอบได้อย่างยอดเยี่ยม ผสมรวมกับการตัดต่อที่เต็มไปด้วยพลังงานและสีสันที่บาดตานะครับ โดยเฉพาะกับช่วงที่สนุกที่สุดของเรื่อง ซึ่งก็คือช่วงที่ 2 ตัวละครหลักต้องปะทะกันด้วยแฟชั่นครับ ซึ่งเป็นช่วงที่สร้างสรรค์และก็บันเทิงเป็นอย่างมาก โดยภาพลักษณ์ที่เป็นที่จดจำของครูเอล่าก็คือแม่มดร้ายที่พร้อมจะฆ่าสุนัขดัลเมเชียนจำนวนมากครับ เพื่อนำมาสร้างชุดขนสัตว์ลายจุดคอลเลกชันใหม่ของตัวเอง แต่การตีความในเวอร์ชันนี้กลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับ โดยครูเอล่าถูกนำเสนอในฐานะผู้ปฏิวัติวงการแฟชั่น ที่เต็มไปด้วยแนวคิดนอกกรอบ และมีความเป็นขบถในตัว โดยเธอนั้นสามารถหยิบจับของใกล้ตัวทุกชนิดนะครับ มาออกแบบเป็นแฟชั่นสุดหรูได้ทุกอย่าง ไม่เว้นแม้แต่กองขยะ หรือเศษกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ตามครับ โดยในความแตกต่างนะครับ ครูเอล่าก็ยังคงหยิบจับองค์ประกอบจากการ์ตูนชุดดั้งเดิม มาต่อยอดได้น่าสนใจเช่นเดียวกันครับ เริ่มตั้งแต่การไขปริศนาให้กับผู้ชมได้รับรู้ว่าทำไมตัวละครอย่างครูเอล่าในการ์ตูนนั้น ถึงได้เกลียดสุนัขพันธุ์ดาเมเชียนเข้ากระดูกดำขนาดนั้น ถึงขนาดที่อยากจะจับพวกมันเนี่ยมาทำเป็นชุดขนสัตว์ซะเหลือเกินครับ และการเพิ่มบทบาทให้กับ 2 ลูกกระจอกอย่างฮอเรสและก็แจสเปอร์ให้กลายมาเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญในชีวิตของครูเอล่ามากขึ้น รวมไปถึงการใส่รถ Panther de Vil อันเป็นรถประจำตัวของครูเอล่าเข้ามาในเรื่อง ซึ่งก็ทำให้ผู้ชมระลึกได้ถึงความทรงจำที่มีต่อการ์ตูนต้นฉบับได้เป็นอย่างดีครับ นักแสดงสาวอย่าง Emma Stone คือการ cast ที่ถูกต้องอย่างไร้ข้อกังขาครับ โดยเธอสามารถมอบสมดุลระหว่างการแสดงแบบเล่นใหญ่จนเหมือนการ์ตูน กับการถ่ายทอดความเป็นมนุษย์ที่เต็มไปด้วยบาดแผลทางจิตใจ ผสมรวมกันเป็นตัวละครอย่างเอสเตลล่าได้อย่างมีมิติมากๆครับ ในขณะเดียวกันก็ยังคงพราวเสน่ห์และดึงดูดสายตาทุกครั้งเมื่อเธออยู่ในชุดแฟชั่นหลายคอลเลกชันภายใต้ตัวตนของครูเอลล่า อีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเอมมาทอมสันในบทบาทบารอนเนส วอนเฮลแมนที่โดดเด่นและขโมยซีนของทุกคนได้ตลอดเวลา การแสดงของเอมมาทอมสันเพิ่มดีกรีความเข้มข้นให้กับการแข่งขันฟาดฟันกันของสองเจ้าแม่แฟชั่นแห่งยุคได้อย่างถึงพริกถึงขิงทีเดียวครับ โดยรวมแล้วภาพยนตร์เรื่อง Cruella เป็นภาพยนตร์ที่คุ้มค่าแก่การรอคอยจริงๆครับมีความฉลาดในการเล่าเรื่องรวมไปถึงมีการตีความตัวละครให้แปลกใหม่จากต้นฉบับได้อย่างน่าชื่นชมมากๆนอกจากจะได้เห็นเส้นทางชีวิตของตัวละครอย่าง Cruella แล้วนะครับยังนับเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับที่ Disney กล้าฉีกกรอบเดิมของพวกเขาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งดังนั้นต้องมารอลุ้นกันต่อไปครับว่า Cruella ภาคที่ 2 จะดำเนินเรื่องราวไปในทิศทางไหนและตัวละครในการ์ตูนสุดคลาสสิกเรื่องไหนจะได้รับไฟเขียวจาก Disney ให้มีภาพยนตร์ live action เป็นของตัวเองที่ผ่านการตีความใหม่ได้อย่างน่าสนใจเป็นเรื่องต่อไปครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Cruella ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ความพอดีในแบบของตัวเราเอง ชีวิตในวัยเด็กของเอสเตล่านั้นมักจะถูกคุณแม่พร่ำสอนอยู่เสมอครับว่าจงพยายามทำตัวให้พอดีเข้ากับเพื่อนให้ได้และพยายามอย่าสร้างปัญหาเนื่องจากเอสเตล่ามีอีกหนึ่งตัวตนที่แอบซ่อนอยู่ภายในซึ่งก็คือ Cruella นั่นเองครับซึ่ง Cruella นั้นชัดเจนครับว่าเป็นตัวตนที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และมีพรสวรรค์เป็นอย่างมากนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเธอก็เป็นตัวของตัวเองอย่างสุดขีดและมักจะสร้างปัญหาจากความเป็นตัวเองของเธออยู่เสมอครับ ดังนั้นชีวิตวัยเด็กของเอสเตล่าจึงเต็มไปด้วยความสับสนครับว่าเธอควรจะเลือกเป็นตัวตนไหนในสถานการณ์ต่างๆจนกระทั่งวันหนึ่งเธอได้พบเจอกับเรื่องราวอันแสนสะเทือนใจครับเมื่อเธอนั้นต้องสูญเสียแม่อันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับโดยความรู้สึกผิดเธอจึงเลือกทำตามคำสอนของแม่ด้วยการเก็บตัวตนของครูเอล่าเอาไว้ให้ลึกที่สุดและเลือกจะเป็นเอสเตล่าอยู่ตลอดเวลาครับ แต่การใช้ชีวิตของเอสเตล่าก็ได้พาเธอมาพบกับทางเลือกอันแสนหมิ่นเหม่ระหว่างศีลธรรมอันดีงามกับการทำตามความฝันที่แท้จริงของเธอครับ เอสเตล่ามีความฝันที่อยากจะเป็นดีไซเนอร์มาโดยตลอดแต่ด้วยตัวตนของเอสเตล่าที่มักจะขาดความมั่นใจเข้ากับผู้คนไม่เก่งและค่อนข้างจะเก็บตัวจึงทำให้ทุกความพยายามของเธอนั้นถูกมองข้ามอยู่เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเธอพยายามที่จะก้าวข้ามจากการเป็นอาชญากรมาทำงานรับจ้างที่ขาวสะอาดเพื่อตามหาความฝันของเธอนะครับ ความมุมานะของเธอนั้นกลับถูกจำกัดด้วยกรอบของอคติและบริบทของสังคมที่ไม่เปิดโอกาสให้เธอได้แสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ สีผมที่ถูกแบ่งเป็นสีขาวกับดำของตัวละครอย่างเอสเตล่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญสำหรับประเด็นตกผลึกในวันนี้เลยครับ เอสเตล่าเป็นดั่งสีขาวที่บริสุทธิ์เธอพยายามทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องแต่กลับถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่เสมอผลงานการออกแบบทุกชิ้นของเธอถูกขโมยไปอย่างไร้ความเมตตา ทุกความพยายามของเธอถูกมองข้ามและกดขี่จนเธอไม่มีโอกาสได้เติบโตในเส้นทางแห่งความฝัน แต่กลับกันครับ ครูเอลล่าก็เปรียบเสมือนผมสีดำเข้มที่เต็มไปด้วยความลึกลับ มั่นใจ และด้านร้ายๆที่หาไม่ได้จากเอสเตลล่า แต่ครูเอลล่านั้นก็ทำให้ชีวิตของเธอพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว สามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้อย่างสร้างสรรค์ และแจ้งเกิดในวงการแฟชั่นได้อย่างมีสไตล์ แต่สิ่งที่ต้องแลกมากับความสำเร็จของครูเอลล่าก็คือ ความสัมพันธ์กับคนรอบตัวที่ย่ำแย่ เนื่องจากเธอนั้นสนใจเพียงแต่ชัยชนะและการล้างแค้นทำให้ครูเอลล่าบั่นทอนความรู้สึกดีๆของผู้คนรอบตัวจนหมดสิ้น อีกทั้งความทะเยอทะยานที่ก้าวข้ามลิมิตของเธอทำให้ครูเอลล่ามีศัตรูมากมายครับ และทำให้ชีวิตของเธอต้องตกอยู่ในอันตรายอีกด้วย ดังนั้นครูเอลล่าจึงพบเจอกับคำถามสำคัญครับว่า คำว่าพอดีที่แม่ของเธอคอยสอนตั้งแต่เด็กนั้น มันคืออะไรกันแน่ มันต้องพอดีกับใคร พอดีกับอะไร หรือพอดีอย่างไร จนในที่สุดครูเอลล่าก็ได้ค้นพบความจริงครับว่า ความพอดีนั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สังคมตีกรอบเอาไว้ แต่มันคือการสร้างสมดุลด้วยตัวเราเองครับว่า เราควรจะดีกับใคร เราควรจะร้ายกับใคร ควรจะให้ความสำคัญกับอะไร และควรจะปล่อยวางกับสิ่งใดบ้างในชีวิต ดังนั้นคำตอบจึงไม่ใช่การเลือกว่าเธอจะเป็นครูเอลล่าหรือเอสเตลล่าครับ เพราะชีวิตมนุษย์มันไม่เคยเป็นสีขาวหรือสีดำ แต่มันคือความเทาที่เกลี่ยทุกอย่างเข้าด้วยกัน และกลั่นกรองออกมาเป็นตัวตนของมนุษย์ทุกคน ดังนั้นครูเอลล่าจึงเข้าใจครับว่า การที่เธอจะตามล่าความฝันนั้น เธอไม่จำเป็นต้องร้ายกับทุกคน แต่เธอสามารถสร้างมิตรไมตรีกับคนรอบข้าง ในขณะที่ยังคงสร้างสรรค์เสื้อผ้าสุดอลังการได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะที่เอสเตลล่าก็เข้าใจครับว่า การจะเป็นคนดีในสังคมนั้น ไม่จำเป็นต้องถูกกดขี่เสมอไป เธอจึงลุกขึ้นสู้เพื่อทวงสิ่งที่เป็นของตัวเองคืนมาด้วยตัวตนของครูเอลล่า ในชีวิตจริงของเรานั้นไม่มีทางเลยครับ ที่เราจะสามารถทำทุกอย่างให้ถูกใจของทุกคนได้ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่ภาพยนตร์เรื่องครูเอลล่าบอกเราก็คือ จงหาความพอดีในแบบของตัวเราเองครับ มองเขาให้เป็นเขา และอย่ามองเขาให้เป็นเรา เพราะมนุษย์ทุกคนนั้นล้วนแล้วแต่มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเอง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ นับเป็นการตีความตัวละครอย่าง Cruella de Vil ได้น่าสนใจมากจริงๆนะครับ เพราะผู้ชมเนี่ยเคยเห็นตัวละครนี้แต่ในการ์ตูนเท่านั้น ซึ่งตัวละครของเธอในการ์ตูนก็ไร้มิติมากๆครับ แต่การหยิบเอาตัวละครนี้มาตีความใหม่ทำให้เราเข้าใจตัวละครนี้ในหลายๆด้าน อีกทั้งยังได้เห็นมุมที่มืดมิดที่สุดในชีวิตของเธออีกด้วย อย่างที่ผมบอกเลยครับว่ามันดูเป็น Joker แห่งวงการแฟชั่นจริงๆครับ ขยับมาต่อกันที่งาน production นะครับผมขอให้ไว้ที่ 9 คะแนนเลยครับ งาน production ของหนังยอดเยี่ยมมากๆนะครับทั้งงานด้านภาพที่สวยงามทั้ง mood and tone ที่ฉูดฉาดสอดคล้องกับสไตล์การเล่าเรื่องได้อย่างยอดเยี่ยมการตัดต่อและดนตรีประกอบก็ลงตัวสุดๆครับและที่สำคัญก็คือการออกแบบเสื้อผ้าที่ตอบโจทย์ตัวตนของตัวละครและเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญของเรื่องอย่างไร้ที่ติจริงๆครับ ในส่วนของนักแสดงนั้นผมขอให้ไว้ที่ 9 คะแนนเลยครับต้องบอกเลยครับว่า Emma Stone นั้นเป็นการคัดเลือกนักแสดงที่ perfect สุดๆครับเพราะเธอสามารถ balance การแสดงของเธอได้อย่างยอดเยี่ยมมากโดยเป็นการแสดงที่ไม่เล่นใหญ่จนดูเป็นการ์ตูนเกินไปในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ดู realistic จนขาดสีสันเช่นกันครับ เสน่ห์และการแสดงของ Emma Stone เป็นปัจจัยสำคัญสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าหากขาด Emma Stone ไปเนี่ยครูเอล่าย่อมไม่มีทางดูดีอย่างที่เป็นอยู่แน่นอนครับ ขยับมาต่อกันที่ข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่ 6 คะแนนครับ แม้จะนำเสนอเรื่องราวชีวิตของตัวละครในหลากหลายมิตินะครับแต่เนื่องจากโทนของภาพยนตร์นั้นเลือกนำเสนอออกมาเป็น dramedy ที่มีความตลกแฝงอยู่ด้วยครับดังนั้นตัวหนังจึงไม่ได้โฟกัสไปที่ประเด็นหนักๆหรือมีการวิพากษ์สังคมอะไรขนาดนั้นนะครับทุกอย่างมาเลยดูเบาลงตามโทนของภาพยนตร์ไปด้วยนั่นเองครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไปเลยครับ8คะแนนครับเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องที่น่าเสียดายมากจริงๆนะครับที่ผู้ชมชาวไทยเนี่ยไม่ได้รับชมกันในโรงภาพยนตร์ครับเพราะภาพยนตร์เรื่อง Cruella มันสนุกมากจริงๆนะครับโดยความสนุกของมันนะครับแม้จะมีความ dark ผสมลงไปด้วยแต่ก็ยังคงความเป็น Disney เอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ จากคะแนนทั้ง 5 ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Cruella ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 7.8 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Cruella นะครับคุณผู้ชมทุกท่านดูแล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ทุกช่องทางที่ทุกท่านกำลังรับฟังอยู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบน YouTube หรือบนพอดแคสต์ทุกช่องทางเลยนะครับและอย่าลืมมาร่วมพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE โดยสามารถค้นคำว่า Filmment และกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรหรือว่าจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่องไหนนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ